ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาติดตามนะครับหลังจากปลูก ทุเรียนแล้วก็ปลูก เขาเรียกว่าพืช แซมนะครับ กล้วยไข่กับแตงโมนะครับ วันที่ 28 กค 66 นะครับ ที่ปลูกมานะครับปลูกเรื่อยมาเลยหลายวันเหมือนกันนะครับ หลังจากปลูกแล้วโดยบวกลบประมาณ15วันนะครับ ทุเรียนก็ ไม่ตายนะครับ อัตราการรอดก็ 100% นะครับ ทีนี้เรามาปรับนิดนึงตอนแรกจะให้น้ำ วันละ1ชั่วโมงในหัวหยด2ลิตรต่อ1ชั่วโมงนะครับ แต่ ปรากฏว่าเรามีแตงโมอยู่ด้วยนะครับพืชตระกูลแตงต้องการน้ำค่อนข้าง สม่ำเสมอและบ่อยครั้งนะครับ ตอนนี้ อยู่กับไทยเนาะ
ครับ
อันนี้ไทยก็ อยู่อุตรดิตถ์เนาะ
ครับ
ก็เคยทำไร่ทำอะไรด้วยกันมานะครับ ที่วังเบนเนาะ บ่อทองนะครับก็ตามกันมาดูมาช่วยกันนะครับมาช่วยกันทำให้สวน ที่ปลูก 1,000 กว่าร้อยต้น แปลงนี้สำเร็จนะครับ เพราะว่าทุเรียนปลูกยากนะครับ ไปที่ไหนที่ไหนทุเรียนก็ปลูก ไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็น เขตร้อนนะครับ ร้อนมากๆเลยต้นๆของประเทศเลยนะครับ เรามาเข้าเรื่องในการปรับระบบการให้น้ำนะครับ ระบบการให้น้ำเราจะใช้ โซลาร์เซลล์นะครับดูดขึ้นไป บน หอ กระจายน้ำนะครับ เราก็จะปล่อย3ครั้งเนาะ
ครับ
ครั้งแรกคือ
6 โมงเช้าครับ
โอเคครั้งที่2
10 โมงเช้าครับ
ครั้งที่3
บ่าย 3ครับ
ครับก็ห่างกันประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ ก็เป็นลักษณะการให้น้ำคล้ายกับแปลง Hydroponics นะครับ ในโรงเรือนนะครับ น้ำก็จะเฉลี่ยลงไปกี่นาทีครับที่จะให้ ครั้งหนึ่ง
ครั้งละ20 นาทีครับ
ถึง30นาที
ครับ
นะ
ครับ
ก็กลายเป็นประมาณสัก ชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงอะไร
ชั่วโมงครึ่ง
อ๋อครับ
ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
อ๋อเฉลี่ยแล้ววันนึงเนาะ
ใช่เพราะว่าขึ้นอยู่กับความร้อน
ครับ
ถ้าร้อนมากเราก็ให้มากหน่อย
ครับ
30นาทีครั้งหนึ่ง ก็แบ่งให้เป็น3ครั้ง นะก็เป็นชั่วโมงครึ่ง ก็ หลังจากที่เราปรับเปลี่ยนแล้วนะครับเดี๋ยวกล้อง ตามไป ถ่ายตรงนั้นหน่อยนะครับ ลักษณะแตงโมเป็นตกก็เลย หยุดการให้น้ำ ทำให้แตงโมได้น้ำไม่สม่ำเสมอ นะ ก็ในวันที่ฝนตกมากๆเราก็หยุดให้ไป แต่หลังจากนั้นมาเราก็ดูดินว่าถ้าดินไม่แฉะมากถ้าแฉะมากอย่างนั้นนะความชื้น100% อย่างนั้นนะ
ก็ไม่ต้องให้เลยนะครับ
เราไม่ต้องให้เลย แต่พอเขาแห้งแล้วอะไรเงี้ยหมาดๆเนี่ยเราก็เริ่มให้แต่การให้ก็เข้าสู่โหมดปกติก็คือวันหนึ่งก็แบ่งเป็น3 ครั้ง นะก็ให้ทุกวันไปก่อนเพราะว่า ต้น แตงโมพืชตระกูลแตงเนี่ย
ยังอ่อนอยู่ ยังอ่อนอยู่
เขาต้องการน้ำนะครับทุเรียนก็ต้องการน้ำสังเกตทุเรียนที่ขาดน้ำปลายใบจะ แห้งนะครับมีสีขาว อันนี้ไม่ได้เป็นโรคเป็นอะไรนะครับ เป็นการปลูกครั้งแรกเนี่ยระบบน้ำ ยังไม่ ลงตัวเลยนะครับ ต้นอื่นเป็นไงบ้างครับ ต้นอื่น
ต้นอื่นต้นนู้นก็
แตกดีนะ
ครับแตกดีมัน
เราต้องรักษาใบไว้ก็มีการทำลายของแมลงบ้างนะ
ครับ ก็มีบ้างเป็น
นะ ก็ถ้าเราให้น้ำบ่อยๆเขาแข็งแรงเขาก็จะมีภูมิต้านทาน สู้กับแมลง ลืมบอกไปนะครับ แปลงนี้ มีทุเรียน1,000 กว่าต้น ก็เราจะไม่ให้สาร เคมีสารกำจัดโรคกำจัดแมลงที่เป็นเคมี ใดๆนะครับเราจะมีการทดสอบ สาร RD2551 เป็นสารเสริมนะครับจากงานวิจัย ก็ มีหลักฐานทาง วิทยาศาสตร์รองรับนะครับจากหน่วยงานภาครัฐนะครับ ก็จากมหาลัยเกษตรศาสตร์ Bangkhen นั่นแหละครับ ผมก็เป็นเจ้าของงานวิจัยนะครับ และเป็นผู้คิดค้นสูตรนะครับเรียกว่า RD2551 นะครับ ในท้องตลาดก็ เป็นที่รู้จักกันแพร่หลาย ใช้ดีนะครับ ใช้ดีแล้วเรายัง คิดว่า ชาวบ้านเขาคงจะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ว่า ต้องใส่อย่างอื่นด้วยหรือเปล่า ดีจริงหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาทำให้ดู 15 วันที่ผ่านมานะครับก็ดูสภาพนะครับอันนี้ผลของ RD2551 ฉีดใช้โดรนฉีด ทุกวัน ข้าว เขียวดีใช่ไหมฮะ โตเร็วนะ เดี๋ยวต้องตัดนะครับ ตัดนิดนึง น้ำเขตนี้ ระเหยหรือผ่านน้ำยากเป็นดินเหนียวนะครับเป็นท้องนาเราเปลี่ยนนาให้เป็นพื้นที่สวนนะครับเพื่อการศึกษา ใน ให้รู้จริงว่า สารนี้สามารถดูแลแล้วก็ทำให้แตงโม กล้วยไข่และทุเรียนให้ผลผลิตได้จริง เพื่อประโยชน์ในการลดต้นทุน แล้วเป็นแนวทางในการทำเกษตรอินทรีย์ เพิ่มคุณภาพเป็นจุดแข็งให้แก่ประเทศนะครับ ให้การส่งออก ทำให้ฐานะ ทางการเงินของเกษตรกรดีขึ้น และมีเอกลักษณ์ใช่ไหมครับ เอกลักษณ์ก็คือ เป็นสไตล์รูปแบบการฉีดแบบเกษตร Dr. Gon Sukkasem แบบนี้เลย ธรรมดาเป็นเกษตรอินทรีย์เกษตร GAP เกษตรปลอดภัยนะครับ อันนี้เป็นสไตล์เราเลยเป็นเกษตร Dr. Gon Sukkasem นะครับติดต่อเข้ามานะครับ ตรงเลยก็ 0863280914 นะครับ ไทยมีอะไรจะพูดไหม
อ๋อ
หลังจากที่มา มีประสบการณ์ ในการปลูกพืชมา เป็นเกษตรกรมาเนี่ยเห็นแล้วคิดว่าสำเร็จไหม
น่าจะทะลุเป้าครับ
น่าจะได้เนาะ
ครับ
แต่ต้องปรับเปลี่ยนนิดนึง
ครับ
เรื่องการให้น้ำเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
นะครับปรับเปลี่ยนการให้น้ำเป็น3 ครั้ง ให้ทีละเล็กละน้อยแต่ให้บ่อยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกครั้งหนึ่ง แต่สร้างความพอใจในโดยภาพรวมที่มองเห็นนะครับจากการสังเกต ต้นพืชมีการแตกใบอ่อน แสดงว่า รากเดินแล้ว นะครับ
ครับ
ถ้ารากเดินก็ทำให้การ หาอาหารได้ดีใช่ไหมครับ
ครับ
แมลงมีไหมครับกลางคืนเนี่ย เดินส่องดูไหม
สองดวงไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ครับ
นะครับก็มีถูกทำลายบ้างนะครับริมนู้นนะครับ แต่ว่ายิ่งนานไปนานไปนานไปเนี่ยสภาพแวดล้อมเนี่ยจะเอื้ออำนวยให้ ต้นพืชโตแต่ว่าไม่เหมาะสมสำหรับการ ระบาดของโรคและแมลงนะครับเป็นสิ่งที่ดีและเป็นการลดต้นทุน ทางหนึ่งที่สำคัญของวงการเกษตรนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะครับ เพื่อประโยชน์สำหรับตัวท่านเองนะครับติดตามช่อง Dr. Gon นะครับ DGS นะครับ Dr. Gon Channel ครับขอบคุณครับ
อยู่เมื
องกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน
ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน
หลุดพ้นด้วยการพัฒนา
เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี